แก้วตั้งธงเลยว่าแก้วจะมอบสิ่งที่ดีที่สุด ความปรารถนาความรู้ที่เรามีณตอนนี้ให้เขาทั้งหมด ถ้าบุญเขาเปิดถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหมือนโค้ชวิเชียรบอก ก็ขอให้เขาเข้าใจ โดยง่าย แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ก็ ในสิ่งที่มาแบ่งปันวันนี้เนาะ จริงๆอยากจะพูดเรื่อง passive ในบุญแต่เวลาไม่พอถ้ามีโอกาส ค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีค่ะว่า passive ในบุญมันเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วกับ Top Up to Rich วันนี้ก็ ขอส่งต่อ ความปรารถนาดีให้กับทุกๆท่านในห้องในการออกไปทำงาน ในการไปส่งต่อเครื่องมือ ระบบที่ดีที่สุดณปัจจุบันที่เราค้นพบค้นเจอจริงๆมันอาจจะมีดีมากกว่านี้ก็ได้แต่เรายังไม่เจอแต่ณเบื้องต้นนะตอนนี้ ITS ตอบโจทย์ที่สุด ก็ขอให้ทุกท่าน เอาความปรารถนาดีไปส่งมอบแล้วท่านจะได้ คนดีๆ ถึงแม้วันนี้มันอาจจะยังไม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่ชนะ ท่านชนะตัวท่านเองนะคะ ในการที่ออกไปพูดไปแบ่งปัน ถ้าท่านไม่ชนะตัวเองท่านจะไม่กล้าบอกใครเลย ก็ขอบคุณ โค้ชจัมโบ้ ที่ส่ง มอบความคิดหรือวิธีการทำงานที่โคตรสุดยอดเลย อาจารย์โดม ที่ฟังท่านทุกวัน บางทีอยู่ใน YouTube ขับรถไปคนเดียวเนี่ยแต่ก่อนจะชอบบอกว่ามีเทวดาเป็นเพื่อนแต่ทุกวันนี้มีอาจารย์โดมมีโค้ชจัมโบ้ มีโค้ชวิเชียรไปเป็นเพื่อน จากคลิป จากเสียง ที่เราเปิดฟัง ขอบคุณโค้ชกรที่ให้โอกาสวันนี้ แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ขอบคุณพี่ผู้ดี ที่มาแบ่งปันโอกาสขอบคุณโค้ชวิเชียร โค้ชสุจนโค้ชจีอีกหลายๆท่าน ท้ายที่สุดคือท่านประธาน คุณสรวัตรไพศาลสรวัตรที่มอบเครื่องมือ ที่ทรงประสิทธิภาพให้เรา ก็ คืนไมค์ทองคำ ให้ เอ็ม ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ